สมรักยันไม่ได้ขืนใจสาว 17 พร้อมขอเอาเกียรติลูกผู้ชายเป็นพยาน จากกรณีสาวชาวจังหวัดกาฬสินธุ์วัย 17 ปีเข้าแจ้งความสภ.เมืองขอนแก่นเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ กล่าวหาอดีตนักมวยชื่อดังลวนลามกระทำอนาจารเหตุเกิดภายในห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ทั้งนี้ความคืบหน้าล่าสุดทางนาวาตรีสมรักคำสิงห์หรือบาสนักชกเหรียญทองโอลิมปิกมวยสากลสมัครเล่น ปี 1996 ผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้ได้เปิดเผยว่าได้ตั้งทนายเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเรียบร้อย ลัวพร้อมยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชายไม่ได้ข่มขืนสาว 17 ปีอย่างที่ถูกกล่าวหา พร้อมบอกทิ้งท้ายว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องราวละเอียดอ่อนขอให้เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย ด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรเปิดเผยว่าเวรกรรมพี่บาสเสร็จไม่เสร็จไม่ใช่สาระสำคัญนะพี่ พรากผู้เยาว์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 319 เป็นความผิดอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความได้ต้องมารอดูว่าพี่บาสจะแก้ปัญหานี้ยังไง ส่วนความผิดเรื่องของอนาจารและอนาจารผู้เยาว์ยังสามารถยอมความได้จ่ายแล้วจบ แต่ข้อเท็จจริงก็ยังไม่นิ่งนะครับอันนี้รอดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะผมแค่พูดในมุมทางกฎหมายเฉยๆส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือการปล่อยให้เด็ก 17 เข้าไปในผับได้อย่างไร สมรักผิดไม่ผิดไม่รู้แต่รู้แค่ว่าผับให้น้อง 17 เข้าได้จะทำตำรวจเด้งแน่ๆถึงว่านักข่าวไปถามตำรวจขอนแก่นตอบอะไรไม่ค่อยเต็มปาก